เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศูนย์คนไร้ที่พึ่ง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจออกตรวจกลุ่มคนเร่ร่อนไม่มีที่พัก รวมไปถึงกลุ่มขอทาน ซึ่งถือเป็นปัญหาเรื้อรัง ทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว ที่ยังคงแก้ไขไม่หายของเมืองพัทยา จนลุกลามไปถึงเป็นการก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรง ลักทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงปัญหายาเสพติดอีกด้วย โดยจุดแรกที่บริเวณชายหาดยินยอม เจ้าหน้าที่พบว่ามีกลุ่มคนเร่ร่อนและขอทานอยู่หลากหลายกลุ่ม และอาศัยหลับนอนอยู่บนชายหาด บางกลุ่มก็นำเสื่อมาปูนั่งเรียงรายอยู่บนฟุตบาทริมทางเท้า ส่วนช่วงริมถนนเส้นพัทยาสายสองจอมเทียน จุดนี้พบว่ามีกลุ่มคนเร่ร่อนจำนวนสี่คน พฤติกรรมนั่งดื่มสุราจนเมามาย แล้วมานั่งรอดักยกมือไหว้เพื่อขอเงินจากนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมา จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการนำกำลังไปตรวจสอบภายในอาคารร้างแห่งหนึ่ง ในซอยจอมเทียนหนึ่ง ซึ่งพบกับกลุ่มคนเร่ร่อนเพศชายสามคน ผู้หญิงหนึ่งคน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นก็เจอกับยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้าและไอซ์จำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเพื่อไปสอบสวนต่อไป